ไม่ไม่ชอบดูหนังแบบประมาณหนังผีอย่างเงี้ยไง
อ
อื
ื
ม
ม
บังไม่ชอบให้คนพุทธมาอยู่แถว บังไม่ชอบให้คนพุทธมาอยู่แถว
ถ้าให้คะแนนนะ
อืม
ก็จะให้ประมาณ
สวัสดีครับ พบกับช่องพี่แมวพามูอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่แมวพามูยังอยู่กับน้องลิงเห็ดคนเดิมนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ พี่แมวจะพาน้องลิงเห็ดมา reaction หนังผีไทยเรื่องแดนสาปนะครับเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง น้องลิงเห็ดจะมี reaction แบบไหน สุดท้ายน้องลิงเห็ดจะให้คะแนนเรื่องนี้กี่คะแนนนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยดีกว่า พร้อมไหมครับ
พอแล้วค่ะ
พออยู่ไหวไหม
ไม่ไหวก็ต้องไหวปะ
เจนนิส BNK48
อืมอืม
โอปะเคกาเมจะรูเปคิริสิ
อืม
อยู่บ้านใหม่นะแม่
บ้านมันเก่าแค่ไหนนะ
น่าจะเก่ามากเลยครับ พี่จะปล่อยให้หมาพี่ลอยเพ่นพ่านข้างนอกนะ
โห location เขาดีนะ
คนมุสลิมบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบหมาพี่
อืมอืม บ้านนี้เขาถ่ายกันบ่อยนะ
นี่พ่อต้องไปหาหมอปะเนี่ย
ไม่ไปทำไม
ใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่ออกจากโรง
ใช่ไหม
คุ้นตาอยู่
พยาบาลพ่อยังไม่ไปหาหมออีกเลยนี่
อ่า
ดูหน้าก็รู้แล้วว่าไม่ได้นอน แถวนี้ไม่มีคนพุทธเลยเหรอ หนองจอกอะเขาเรียกว่าดงแขก
แม่จริง ๆ เราไม่ต้องไปสนิทกับใครแถวนี้ก็ได้นะ
ทำไมคิดงั้นน่ะ
เพราะว่าบ้านหลังนี้คนแถวเนี้ยไม่ปกติ แต่มาเขียนอะไรหน้าบ้านผมเมื่อคืน ดัวอาผมอยู่ดีๆกับลูกผมเนี่ย ถ้าไม่อยากมีเรื่องเนี่ยไม่ไม่ต้องมายุ่งกับครอบครัวผม
ที่มันเป็นเพี้ยน เด็กๆมันครีมนะแต่เกิดร้อนวิชาเล่นของลองของมันโดนของเข้า
อืม
เล่นของหมายถึงเสกใส่คนนะ
พวกคำพวกมนต์ดำ
ตกลงมันเกี่ยวกับบ้านเราปะ
จริง ๆ ก็เกี่ยวนะ
ป้าบอกว่ามันเป็นคำสาป
ผีมันเลือกศาสนาได้ด้วย
อืม
อืมเกี่ยวกับศาสนาใช่ไหม
ใช่ เป็นคำสาป
อืม
บังไม่ชอบให้คนพุทธมาอยู่แถวนี้เหรอ
พ่อเธอ ทิ้งสิ่งที่ไม่ควรจะทิ้ง และสร้างสิ่งที่ไม่ควรจะสร้าง ไปซะก่อนที่มันจะชิบหายไปมากกว่านี้ พวกจะทำควาย
โนซีนีบุตร
อืม
โหนี่การันตี
อ่าใช่ชื่อนี้การันตีเลย
เจ้าพ่อ ใช่เจ้าพ่อหนังผีเมืองไทยเลย
อืม
สิ่งที่หลวงพ่อสัมผัส มันอยู่นอกเหนือจิตวิญญาณของหลวงพ่อ ตอนนี้เริ่มมีคนตายเพิ่มแล้วเริ่มเป็นปัญหาของทั้งชุมชนแล้ว
อ่า จบกันไปแล้วนะครับกับตัวอย่างหนังเรื่อง
แดนสา
แดนสาปนะฮะนำแสดงโดยอนันดาเอเวอริงแฮม
อ่าอันนี้
หล่อมาก
หล่อมากชอบมาก
จริงแล้วจริงแล้วพี่แมวค่อนข้างเป็นคนที่ชอบการแสดงของคุณอานันดานะเพราะว่าเขาจะมีความเอ่อเข้าถึงตัวละคร
ใช่
ความ method ในการเข้าถึง character ของของตัวละครได้ดีเลย
อืม ค่ะ
อ่าอย่างเช่นเรื่องขุนพันธ์เนี่ย เป็นภาพจำเลยนะครับว่า
อืม
ขุนพันธ์ก็คือต้องคุณอนันดาเท่านั้น
อืมซึ่งเอ่อชื่อนี้การันตีอยู่แล้วถูกไหมว่าไม่ว่าพี่อนันดาเขาจะเล่นเรื่องไหนและได้รับบทอะไรคือเขาตีบทแตกตีโจทย์แตกทุกบท
ใช่ ไม่ว่าจะอินทรีแดงขุนพันธ์
อ่า ใช่ค่ะ
แอคชั่นหนังรัก
อืม
การันตีได้อยู่แล้วฮะการแสดง
ใช่
ส่วนนนทรีมนิบุตร อันนี้ไม่ต้องพูดกันมากครับถือว่าในประเทศไทยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ
อืม อ่า
ถือว่าน่ากลัวไหม
ถ้าเนี้ยเพิ่มเลเวลน่ากลัวขึ้นมาหน่อย
จากเรื่อง
จากเรื่องอ่าสสมรชพหนึ่งชพหนึ่งสมรภูมิคืน
อ่า อันนี้ก็จะเป็นแนวผีไปเลยไม่ใช่ซอมบี้ละ
ใช่ ใช่อันนี้ถ้าสมมุติว่าดูจริงๆอะมันมันก็ได้อยู่แหละเพราะว่ายังไม่ได้ถึงกับว่ามีฉากใช่
ยังได้อยู่นะ
<laughs> ยังถึงก็ได้อยู่แต่ถ้าให้คะแนนนะ
อืม
ก็จะให้ประมาณเจ็ดจุดห้าเกือบเกือบแปดละกัน
เจ็ด เจ็ดจุดห้าอะสวยนะสวยนะ
อ่าอ่า อยู่ในระดับที่จริงๆอะเป็นหนังที่ค่อนข้างน่ากลัวนะดู teaser ก็คือน่ากลัวมากแต่อยู่ในระดับที่เราอะเราว่าเราดูได้
อืม
อ่าใช่เราเราว่าเราดูได้
แต่ถ้าไม่ไปดูก็จะดีกว่า
ยังโอเคอยู่ ก็ใช่ <laughs> ก็ใช่เพราะว่าไม่ไม่ไม่ชอบดูหนังแบบประมาณหนังผีอย่างเงี้ยไง
อ
อื
ื
ม
ม
เพราะว่าไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่
โอเค ถ้าอยากให้น้องลิงไปดูหนังเรื่องนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เพราะว่าจากวันที่ที่ลงคลิปนี้นะครับ หนังน่าจะเข้าแล้วตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคมนะครับ สามารถติดตามมาได้เลยครับ ที่โรงภาพยนตร์ทั่วไปนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ reaction หนังเรื่องแดนสาปนะครับ หากชอบกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ในวันนี้พี่แมวพามู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ